ค่ะสวัสดีค่ะได้รับรถ Toyota Camry เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะรถตรงปก ส่งถึงบ้าน ลดราคาไม่แพงด้วยค่ะบริการดีมากเลยค่ะขอบคุณมาก
รีบหน่อยนะครับผมบอกเลยรถสวยๆแบบนี้ในตลาดมีน้อยๆแบบนี้และมือเดียวด้วยนะครับผมมาเร็วไปเร็วแน่นอนนะครับผม สวัสดีครับวันนี้มาเจอกันอีกแล้วครับมีรถสวยๆมารีวิวให้ดูอีกแล้วนะฮะวันนี้ผมมากับเจ้านี่เลยครับ Volvo XC90 นะครับผม Big Boom SUV สุดหล่อคันนี้ป้ายแดงราคาหลักล้านวันนี้มือ 2 ราคามันน่าใช้มากๆและเจ้าคันนี้พิเศษยังไงนะฮะมือเดียวป้ายแดงประวัติเข้าศูนย์ทุกระยะไมล์แสนโลโอ้โหหาได้จากที่ไหนแล้วครับผมสีทองสุดหล่อคันนี้ครับสีภายนอกผมเก็บสีเก็บริ้วรอยมาให้แล้วรอบคันนะครับผม อายุของมันนะฮะปี 08.09 แลกเกอร์นี่ตามอายุอยู่แล้วครับแต่ผมรับประกันไม่ชนหนักไม่มีความแน่นอนครับเก็บสีเพื่อความสวยงามเท่านั้นนะครับผมด้านหน้ากระจังหน้าทรงสี่เหลี่ยมนะครับเป็นเอกลักษณ์ของ Volvo เขาเลยนะครับพร้อมโลโก้เห็นไหมครับมีคิ้วโครเมียมนะฮะสภาพถือว่าส่งเข้าประกวดเลยครับรถคันนี้โคมไฟด้านหน้าครับโปรเจคเตอร์มาจากโรงงานครับ เลนส์นี่ผมส่งไปทำความสะอาดนะฮะไปล้างโคมมาให้เรียบร้อยครับกลับมาใสกลับมาสะอาดเหมือนเดิมเลยนะครับผมฉีดไฟหน้านะฮะตัวนี้เลยอาการประจำเขาเลยมันชอบแตกชอบหักนี่เราทำการเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วฮะตอนมามันแตกผมสั่งอะไรใหม่ให้เลยครับเบิกศูนย์นะครับผมมาดูด้านข้างกันครับ หล่อไหม ทำไมป้ายแดงมันถึงแพงนะรถมันดีมากครับทุกชีวิตปลอดภัยใน Volvo ฮะสโลแกนของเขาเลยฮะแม้วันนี้รถมันจะเก่านะฮะปีมันจะลึกหน่อยแต่บอกเลยขับนี่โหขับโคตรดีเลยครับผมลองใช้มาสักพักหนึ่งแล้วนะล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานครับขอบ18ครับรัดด้วยยาง235 60 R18 นะครับผมยางโยโกฮาม่าดอกยางแน่นๆเลยล้อแม็กนี่ผมส่งไปทำสีมาให้ฮะตอนมานี่ลอกล่อนแลกเกอร์ครับแล้วก็มีรอยเบียดมานิดนึงก็ไปปัดมาให้อะมันกลับมาใหม่เหมือนเดิมแล้วครับผม กระจกนี่ทุกบานเลยนะฮะเป็นกระจก Volvo จากโรงงานนะครับไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักนะครับผมมีเก็บสีเก็บริ้วรอยเท่านั้นครับ เปิดเข้ามาดูภายในครับภายในสีเบจนะฮะแผงประตูบ้าจริงสภาพใหม่ขนาดนี้หาได้จากที่ไหนเนี่ยดูสิครับรถ10 กว่าปีนะฮะ โหระบบไฟฟ้าใช้ได้หมดนะตรวจเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราดูพวกรอยเม็ดอาร์คกันนะครับผมเปิดกระดูกงูให้ดู รอยเม็ดอาร์คกลมเรียงสวยตลอดแนวสันประตูนี่เดิมๆเลยนะครับผมนี่รถไม่เคยชนหนักถ้ามันแปะข้างเข้ามานะรู้เลยครับจับได้เลยพวกนี้ฮะมันจะมีการทำมานะฮะ ดูแก้มมันเคยถอดหรือเปล่านะฮะดูรอยน็อตนะครับผมนี่ ดูรอยน็อตนะครับแก้มไม่เคยถอดไม่เคยไขเลยครับซอกเดิมๆทุกอย่างนะ โหรถสวยจริง หากันอยู่หรือเปล่า SUV ที่น่าใช้ขนาดนี้นะครับผมดูสภาพคอนโซลสิดูความใหม่ของเบาะครับนะฮะผมสปานะฮะเบาะฟองน้ำนี่ทำใหม่ให้นิดหน่อยนะฮะตอนมามันเสื่อมสภาพแหละก็เปลี่ยนให้บางชิ้นนะครับผมทำความสะอาดให้นะครับผมระบบไฟฟ้าทุกอย่างใช้งานได้ครบถ้วนนะดูน็อตดูพวกประตูดิครับเคยถอดเคยไขหรือเปล่านี่ดูไม่เคยเลยเห็นไหม หาจากที่ไหน ไม่ค่อยมีแล้วในตลาดน้อยด้วยนะครับผมตัวนี้รุ่นนี้ครับและได้เครื่องยนต์ดีเซลด้วยนะครับนี่เบาะแถว2ดูความใหม่ SUV ไซส์นี้บอกเลยครับนั่งสะดวกสบายแน่นอนครับแถว3นะ นี่ รอยยับของหนังนี่ไม่มีเลยผมบอกเลยนะแสดงว่าเนี่ยคนนั่งน้อยมากๆครับนะฮะ ออปชั่นทุกอย่างจัดเต็มจัดหนักครับนี่รถ10 กว่าปีนะดูแอร์ไม่ต้องห่วงครับเย็นแน่นอนฉ่ำๆเลยครับมาดูรอยเม็ดอาร์คประตูนี้กันหน่อย กลมเรียงสวยหรือเปล่านี่โอ้โหเดิมนะฮะท้าพิสูจน์เลยครับมาดูมาชมกันได้เลยนะครับหากหาอยู่นะ ยางโยโกทั้ง4เส้นนะครับผมสภาพผ้าเบรกอะไรนี่พร้อมใช้งานเลยทีเดียวมาดูด้านท้ายกันต่อ XC90 ตัวนี้ดีเซลใช่ไหมโหสติกเกอร์ยังอยู่เลย ดูความใหม่นะครับทะเบียนไม่ได้ให้เลขนี้นะครับเดี๋ยวสลับทะเบียนให้ครับ ความอเนกประสงค์นี่ครับ มันเจ๋งตรงนี้ครับเวลาจะไปปิกนิกหรือไปไหนนะนี่นั่ง ชงดื่มๆจิบๆได้เลยครับความใหม่ดูน็อตสิผมอยากให้ดูจริงๆนะครับผมว่ารถคันนี้ ทุกอย่างอ่ะมันเดิมๆเลยเนี่ยฝาท้ายก็ไม่เคยไข สีข้างในเห็นไหมครับเนี่ยมันเดิมๆจากโรงงานเลยไม่ได้ทำเลยมีริ้วรอยบ้างจากการใช้งานทั่วๆไปเนาะ เบาะเบอร์นี่พร้อมใช้งานเลยทีเดียว สภาพของพวกนี้อ่ะ เนี่ยดูดิ เนี่ยมันพร้อมใช้งานเลยอะครับมากๆรถคันนี้สวยจริงๆถ้าหาอยู่นะด้านหลังมีนี่ที่เสียบชาร์จแบตด้วยเห็นไหมครับ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครันเลยทีเดียวนะฮะสังเกตดีๆเห็นไหมไอ้ปุ่มดำๆเนี่ย control วิทยุเนี่ย มันสามารถปรับจากด้านหลังได้ด้วยนะฮะแอร์มีทุกช่องเลย สวยงามมากๆครับป้ายแดงนี่4 ล้านน่าจะได้นะครับวันนี้ 599,000 บาท รีบเลยครับนี่ดูไฟท้าย รถมันไม่เคยจอดตากแดดครับมันจอดในร่มนะฮะแล้วใช้งานน้อย พลาสติกของโคมไฟอ่ะมันไม่มีแตกลายงาเลยนะอันนี้เราไม่ได้เปลี่ยนโคมใหม่นะฮะอันนี้คือ standard เลยติดรถมาเลยนะฮะตอนป้ายแดงเลยครับ บ้านนี้นะผมซื้อรถเขามา9คันแล้วไมล์น้อยสภาพสวยทุกคันนะฮะเซ็นเซอร์ด้านหลังก็มีมาให้เรียบร้อยนะ ถ้าหาอยู่คนที่จะซื้อรถรุ่นนี้ผมเชื่อเลยครับพี่ๆ ต้องเล็งไว้หลายคันแล้วแหละนะฮะรถไซส์นี้รถปีประมาณนี้คันนี้ส่งเข้าประกวดไปเลยทีเดียวนะครับยางโยโกง4เส้นนะครับผม แผงประตูสวยทั้งหมด ดูดิความใหม่ หาไม่ได้แล้วครับความใหม่แบบนี้นะครับผมนะมาดูรอยเม็ดอาร์คประตูนี้เป็นไงบ้าง นี่ กลมเรียงสวยตลอดแนวนะครับผม นี่สติกเกอร์ยังอยู่ครับเห็นไหมครับมันแสดงให้เห็นว่ารถคันนี้มันไม่ได้ทำสีถึงโครงสร้างโครงสร้างไม่เคยตัดต่อ เห็นเบาะเมื่อกี้เราดูแถว3ป่ะดูเบาะตรงนี้ดิดูความใหม่รอยยับรอยนั่งถือว่าน้อยอ่ะ พวกเนี้ยดูดิหลังเบาะเนี่ย ยังแบบสภาพถือว่าดีไม่ได้หย่อนยานเยอะครับช่องแอร์ต่างๆ นะฮะพร้อมใช้งานเลยทีเดียวนะครับ มันต้องมีแฟนพันธุ์แท้รถรุ่นนี้มาจัดคันนี้แน่นอนผมเชื่อว่าอย่างนั้นเลยนะฮะเบาะ memory 3 จุดนะครับทุกอย่างใช้งานได้ครบนะครับสติกเกอร์อยู่ครบทุกจุดน็อตประตูไม่ไขทั้ง2ฝั่งทั้งซ้ายและขวาเห็นไหมครับผมซอกเดิมๆทุกอย่างนะครับผม พวงมาลัยเป็นไงความใหม่ลายไม้ไม่มีแตกนะครับผมดูออปชั่นครบถ้วนเดี๋ยวเรามาดูเจาะภายในทีกันนะมาดูรอยเม็ดอาร์คประตูนี้ เห็นไหมครับผมให้ดูทั้ง4ประตูเลยรอยเม็ดอาร์คกลมเรียงสวยทั้ง4ประตูนะครับผม สภาพดีโคตรๆนะฮะไปดูด้านหน้ากันหน่อยนะครับผม คันนี้ได้เป็นดีเซลขับ4นะครับผมนะตัวท็อปนะ มาดูด้านหน้านะครับผม เครื่องยนต์เป็นยังไง เยิ้มหรือเปล่าเก่าหรือเปล่าเน่าหรือเปล่าไม่เลยครับผมนี่ครับ XC90 คันนี้ครับประวัติศูนย์ทุกระยะตามที่ผมแจ้งเลยครับผมแก้มไม่มีถอดไม่มีไขนะฮะฝาหน้านะครับผม standard เดิมๆไม่ไขไม่ถอดเลยเห็นไหมครับผมโช้คหน้านี่พร้อมใช้งานเลยเห็นไหมครับตะเข็บทุกอย่าง ตอนแรกคิดนะครับผมรถปีขนาดนี้เปิดเข้ามามันต้องมีแบบเยิ้มๆบ้างแหละไม่เลยครับ นี่ ประวัติศูนย์มันเป็นอย่างนี้แหละครับดูแลรักษาถึงครับใช้งานน้อยนะฮะไม่ต้องกลัวความร้อนขึ้นไม่ต้องกลัวซื้อไปแล้วเครื่องพังนะฮะคันนี้สวยจริงๆครับไปดูภายในกันหน่อย นี่ดีเซล 118,000 โลไม่แท้เข้าศูนย์ทุกระยะ สภาพคอนโซลพวงมาลัยทุกอย่างโคตรจะใหม่เลยนะฮะ หลังคาก็สปาให้เรียบร้อยแล้วครับทุกอย่างใช้งานได้หมดดูไฟดูนี่รถปีขนาดนี้ดูเทคโนโลยีเขานะ เปิดดูแล้วมันปิดนะค่อยๆหลีป่ะโคตรจะผู้ดีเลยฮะวิทยุนะครับผมนี่ standard เดิมๆจากโรงงานนะ นี่ แล้วก็โหมดต่างๆอะไรเงี้ยทุกอย่างใช้งานได้ครบนะผมลองแล้วลองใช้แล้วช่องแอร์ทุกอย่างนะครับพร้อมใช้งานเลยทีเดียวดูคอนโซลดิโอ้โหใหม่จริงนะฮะพวงมาลัยก็มัลติฟังก์ชันนะครับผมลายไม้สวยไม่มีแตกนะ เป็นไง สวยไหมครับคันนี้บอกเลยส่งเข้าประกวดนะครับผม ถ้าหาอยู่ติดต่อเข้ามาได้เลยครับตามช่องทางต่างๆที่ผมมีครับไม่ว่าจะเป็น Line แอดแฟนเพจ YouTube TikTok ใจร้อนโทรเข้ามาครับตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะครับผมมีน้องเซลล์ที่น่ารักคอยบริการตลอด 24 ชั่วโมงเลยครับดาวน์น้อยผ่อนนานดอกเบี้ยต่ำมีให้เลือกทุกอย่างครับ ตอนนี้นะฮะลูกค้าผมไม่มีน้อยมากๆดีกว่าใช้คำนี้น้อยมากๆครับที่มาดูรถที่ร้านนะส่วนใหญ่ครับดูคลิปรีวิวนี่แหละนะครับผมเชื่อถือได้นะครับผมเรานะรายงานจริงตรงปกนะครับผมดูคลิปรีวิวรอรับรถที่บ้านโอนจองเซ็นไฟแนนซ์เจ้าที่ไฟแนนซ์ก็ไปเซ็นถึงที่บ้านผลไฟแนนซ์อนุมัติ ก็รอรับรถที่บ้านสะดวกสบายมากๆเลยนะครับผมยุคปัจจุบันนี้นะฮะเรามีบริการให้ถึงบ้านเลยนะครับผมรีบหน่อยนะครับผมบอกเลยรถสวยๆแบบนี้นะครับผมในตลาดมีน้อยๆแบบนี้และมือเดียวด้วยนะครับผมมาเร็วไปเร็วแน่นอนนะครับผมฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งด้วยฮะและติดตามเรานะครับคลิปหน้า EP หน้าบอกเลยครับมีรถสวยรถเด็ดเข้ามาใหม่อีกแล้วนะฮะจะได้ไม่พลาดรถสวยจากทางร้านเราเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะฮะวันนี้ไปก่อนครับ